คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมนักธุรกิจบางคนถึงร่ำรวยมหาศาล ในขณะที่คนอื่น ๆ ที่มีความสามารถเท่าเทียมกัน กลับติดอยู่กับความธรรมดา พลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ ณ ขณะนี้ มันเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ และอนาคตของคุณได้ แต่มันยังคงหลับใหลอยู่ เพราะคุณถูกปลูกฝังให้มองหาคำตอบจากทุกที่ ยกเว้นที่เดียวที่คำตอบนั้นมีอยู่จริง ภายในตัวคุณเอง เป็นเวลาหลายปีที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาบุรุษที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอเมริกา ได้สนทนากับมหาเศรษฐีที่สร้างจักรวรรดิกับผู้นำที่หล่อหลอมชาติ และข้าพเจ้าค้นพบว่าพวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขาไม่รอให้โลกเปลี่ยนแปลงเพื่อพวกเขา พวกเขาเปลี่ยนแปลงก่อน และโลกก็ตอบสนอง สิ่งที่ข้าพเจ้ากำลังจะแบ่งปันกับคุณ ไม่ใช่ทฤษฎี แต่เป็นผลจากการสังเกตมานานหลายสิบปี จากการสนทนากับผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก จากการวิเคราะห์รูปแบบที่แยกผู้ชนะออกจากผู้แพ้ และข้าพเจ้าสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่า ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ แต่อยู่ที่ตัวบุคคล คนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในคุกทางความคิดที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง พวกเขามองข้อจำกัดทางการเงิน ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา อาชีพที่หยุดนิ่ง และคิดว่านั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาสามารถคาดหวังได้จากชีวิต แต่เมื่อคุณค้นพบวิธีปลุกพลังที่หลับใหลอยู่ในตัวคุณ ข้อจำกัดเหล่านั้นจะเริ่มสลายไปเหมือนหมอกที่หายไปเมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้า ข้าพเจ้าไม่ได้พูดถึงการคิดบวกแบบผิวเผิน หรือสูตรวิเศษ แต่ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงหลักการพื้นฐานที่ควบคุมความสำเร็จของมนุษย์ หลักการที่แอนดรูว์ คาร์เนกีใช้ในการเป็นผู้ชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก หลักการที่เฮนรี่ ฟอร์ดนำมาใช้เพื่อปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ หลักการที่พร้อมสำหรับคุณ หากคุณมีความกล้าที่จะนำไปใช้ โศกนาฏกรรมไม่ใช่การที่คนล้มเหลว แต่เป็นโศกนาฏกรรมที่พวกเขาไม่ได้พยายามค้นหาว่า พวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง พวกเขาพอใจกับเศษขนมปัง ในขณะที่พวกเขาสามารถมีงานเลี้ยงเต็มรูปแบบได้ และพวกเขาทำเช่นนั้น เพราะไม่มีใครเคยสอนพวกเขาว่ามีพลังภายในที่รอการปลดปล่อย ความจริงข้อแรกที่คุณต้องยอมรับนั้น โหดร้าย แต่เป็นอิสระ คุณต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อชีวิตปัจจุบันของคุณ ไม่ใช่ความรับผิดชอบบางส่วน ไม่ใช่ความรับผิดชอบต่อสิ่งดีๆ เท่านั้น แต่ต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ข้าพเจ้ารู้จักผู้ชายที่สืบทอดโชคลาภและสูญเสียมันในเวลาไม่กี่ปี ข้าพเจ้ารู้จักคนอื่น ๆ ที่เริ่มต้นจากศูนย์ และสร้างจักรวรรดิ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้น แต่อยู่ที่การยอมรับความรับผิดชอบส่วนตัวอย่างเต็มที่ ชายหนุ่มคนหนึ่งมาหาข้าพเจ้าครั้งหนึ่ง เขาโกรธกับสถานการณ์ทางการเงินของเขา เขาตำหนิเศรษฐกิจ รัฐบาล เจ้านาย ข้าพเจ้าฟังอย่างอดทน แล้วถามว่าคุณกำลังทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น เขาเงียบไป เป็นเวลาหลายเดือนที่เขาใช้พลังงานไปกับการตำหนิมากกว่าการสร้าง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่าผู้คนที่รับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อชีวิตของตนเอง มีระดับความพึงพอใจมากกว่าผู้ที่ใช้ชีวิตตอบสนองต่อสถานการณ์ถึง 60% ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเมื่อคุณหยุดเป็นเหยื่อของสถานการณ์ คุณจะเป็นสถาปนิกแห่งโชคชะตาของคุณเอง เฮนรี่ฟอร์ดบอกข้าพเจ้าครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณทำได้หรือไม่ก็เช่นนั้น ประโยคนั้นสรุปจากการสังเกตมานานหลายสิบปี จิตใจของคุณยอมรับสิ่งที่คุณป้อนซ้ำๆว่าเป็นความจริง โทมัส เอดิสันไม่ได้ตำหนิความมืดที่มีอยู่ เขาได้ทำการรับผิดชอบในการสร้างแสงสว่าง เขาไม่ได้บ่นเกี่ยวกับการลองผิดลองถูกนับพันครั้ง แต่ละข้อผิดพลาดได้รับการปฏิบัติเหมือนข้อมูลที่มีค่า ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ความรับผิดชอบทั้งสอง
หมดไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการปลดปล่อย หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องรอให้นักการเมืองเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจดีขึ้น หรือคนอื่นๆ อนุมัติความฝันของคุณ คุณมีอำนาจที่จะลงมือทำตอนนี้ ด้วยสิ่งที่คุณมีจากที่ที่คุณอยู่ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคือ การรับผิดชอบทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าคุณมีความผิดสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หมายความว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อวิธีที่คุณตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาจเกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่คุณต้องรับผิดชอบในการคงความยากจน คุณอาจได้รับความอยุติธรรม แต่คุณต้องรับผิดชอบในการปล่อยให้มันกำหนดอนาคตของคุณ ข้าพเจ้ารู้จักชายคนหนึ่งที่สูญเสียทุกอย่างในกองไฟ บ้าน ธุรกิจ เงินเก็บ เขามีสองทางเลือก คร่ำครวญหรือสร้างใหม่ เขาเลือกที่จะสร้างใหม่ ใน 5 ปี เขาได้สร้างธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น เมื่อข้าพเจ้าถามว่าเขาทำได้อย่างไร เขาตอบว่า ข้าพเจ้าตระหนักว่า ไฟไม่ได้เผาผลาญจิตใจ ประสบการณ์ ความมุ่งมั่นของข้าพเจ้า สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่แท้จริงในการสร้างความมั่งคั่ง ความรับผิดชอบทั้งหมดเปลี่ยนคุณจากผู้ชมให้เป็นตัวเอกในชีวิตของคุณเอง คุณหยุดรอเงื่อนไขที่เหมาะสม และเริ่มสร้างเงื่อนไขที่เอื้ออำนวย คุณหยุดมองหาผู้กระทำผิด และเริ่มมองหาทางออก และในการเปลี่ยนแปลงนั้น คุณจะปลุกพลังที่หลับใหลอยู่ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพิสูจน์ว่า ผู้คนที่รับผิดชอบอย่างเต็มที่มีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินมากกว่า ผู้ที่ใช้ชีวิตตอบสนองต่อสถานการณ์ถึง 100% พวกเขาไม่รอโอกาส พวกเขาสร้างมันขึ้น พวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค พวกเขาสร้างระบบที่สร้างผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ คำถามที่คุณต้องถามตัวเองคือ ข้าพเจ้าจะทำอะไรได้บ้างในวันนี้ ด้วยทรัพยากรที่ข้าพเจ้ามี เพื่อปรับปรุงสถานการณ์ของข้าพเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นสามารถทำเพื่อคุณ ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ทำได้ และจงทำมัน จิตใจของคุณคือสนามรบที่ตัดสินอนาคตของคุณ แต่คนส่วนใหญ่ปฏิบัติต่อความคิดของตนเองราวกับว่ามันเป็นเพียงเสียงรบกวนในพื้นหลัง ไม่มีนัยยะสำคัญ เป็นความผิดพลาดร้ายแรง ข้าพเจ้ารู้จักชายคนหนึ่งที่ทำงาน 16 ชั่วโมงต่อวัน แต่ยังคงยากจน ข้าพเจ้ารู้จักคนอื่น ๆ ที่ทำงาน 6 ชั่วโมง และสะสมความมั่งคั่ง ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่เวลาที่ลงทุน แต่อยู่ที่ความชัดเจนทางจิตใจที่แต่ละคนดำเนินการ คนแรกอยู่ในความสับสนทางจิตใจอย่างต่อเนื่อง ความคิดของเขากระโดดจากความกังวลหนึ่งไปยังความกังวลอีกหนึ่ง โดยไม่มีทิศทางที่ชัดเจน คนที่สองได้ฝึกฝนจิตใจของเขาให้มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้น ความชัดเจนทางจิตใจของเขาคือข้อได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประสาทวิทยาศาสตร์หมดใหม่ยืนยันว่า สมองมนุษย์ประมวลผลความคิดประมาณ 60,000 ความคิดต่อวัน แต่เพียง 5%เท่านั้นที่มีสติและมีทิศทาง ที่เหลือเป็นเสียงรบกวนทางจิตใจที่ทำให้เราติดอยู่ในรูปแบบที่ทำลายล้าง เมื่อคุณเรียนรู้วิธีควบคุมความคิดของคุณ คุณจะโปรแกรมความเป็นจริงของคุณ ทุกความคิดคือคำแนะนำที่คุณให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ คิดถึงความขาดแคลน และจิตใจของคุณจะมองหาหลักฐานของความขาดแคลน คิดถึงความอุดมสมบูรณ์ และมันจะพบโอกาสของความอุดมสมบูรณ์ ในช่วงวัยเยาว์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องเผชิญกับความยากลำบากทางการเงินอย่างรุนแรง จิตใจของข้าพเจ้ามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ข้าพเจ้าขาดอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งข้าพเจ้าตระหนักว่า ข้าพเจ้ากำลังสั่งให้จิตใจของข้าพเจ้ามองหาเหตุผลที่คงความยากจน ข้าพเจ้าเปลี่ยนจุดสนใจทางจิตใจของข้าพเจ้าไปที่ความเป็นไปได้ ไม่ใช่ข้อจำกัด ภายใน 6 เดือน สถานการณ์ของข้าพเจ้าเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะเวทมนต์หรือโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน
แต่เป็นเพราะจิตใจที่ชัดเจนจะระบุโอกาสที่จิตใจที่สับสนไม่สามารถมองเห็นได้ ความชัดเจนทางความคิดไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ เริ่มต้นด้วยการกำจัดเสียงรบกวนที่ไม่จำเป็น ข่าวเชิงลบมากเกินไป การสนทนาที่ไม่ก่อให้เกิดผล ความคิดที่กังวลโดยไม่มีการกระทำ แต่ความชัดเจนทางความคิดไปไกลกว่าการกำจัดสิ่งรบกวน มันต้องการให้คุณกำหนดอย่างแม่นยำว่าคุณต้องการอะไรจริง ๆ คนส่วนใหญ่รู้ว่าพวกเขาไม่ต้องการอะไร แต่ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าต้องการอะไร
ความคลุมเครือทางจิตใจนี้เป็นการเชิญชวนให้ล้มเหลว ลองนึกภาพว่าคุณไปร้านอาหาร และบริการถามว่าคุณต้องการอะไร คุณตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการอาหารที่ไม่ดี ข้าพเจ้าไม่ต้องการจ่ายแพง ข้าพเจ้าไม่ต้องการรอนานเกินไป บริการจะสับสน คุณต้องระบุ ข้าพเจ้าต้องการสเต็กที่สุกปานกลางกับมันฝรั่ง เสิร์ฟใน 15 นาที จิตใจของคุณทำงานในลักษณะเดียวกัน เมื่อคุณคลุมเครือเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ มันไม่รู้ว่าจะมองหาโอกาสอะไร เมื่อคุณเจาะจง มันจะกลายเป็นเรดาร์ที่ทรงพลัง ระบุทุกสิ่งที่สามารถนำคุณไปสู่เป้าหมายของคุณ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเยลแสดงให้เห็นว่า ผู้คนที่เขียนเป้าหมายของตนเองด้วยความชัดเจน เฉพาะเจาะจง มีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นถึง 1,000%ไม่ใช่การพูดเกินจริง ความชัดเจนทางความคิดคือความแตกต่างระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลว ข้าพเจ้ารู้จักผู้ประกอบการที่เปลี่ยนโรงงานขนาดเล็ก ให้เป็นกลุ่มบริษัทมูลค่าหลายล้าน เมื่อข้าพเจ้าถามความลับของเขา เขาแสดงกระดาษสีเหลืองซีดที่เขาพกติดตัวมาเป็นเวลา 20 ปี ในนั้นได้มีการเขียนไว้อย่างแม่นยำว่าเขาต้องการสร้างอะไร ทุกการตัดสินใจที่เขาทำถูกกรองผ่านวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนี้ ความชัดเจนทางความคิดยังหมายถึงการรู้ว่าจะพูดว่าไม่เมื่อใด โอกาสที่คุณยอมรับแต่ละครั้ง คือโอกาสอื่น ๆ อีก 10 ครั้งที่คุณปฏิเสธ ผู้คนที่ไม่มีความชัดเจนยอมรับทุกสิ่ง และไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย ผู้คนที่มีความชัดเจนปฏิเสธ 90%ของโอกาส เพื่อมุ่งเน้นไปที่ 10%ที่สำคัญจริง ๆ พัฒนานิสัยในการตรวจสอบความคิดของคุณทุกวัน ถามตัวเองว่า ความคิดของข้าพเจ้าในวันนี้ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใกล้ หรือออกห่างจากเป้าหมายของข้าพเจ้า ถ้าคำตอบเป็นลบ คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำงานที่ไหน จิตใจของคุณคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของคุณ แต่เฉพาะเมื่อคุณเรียนรู้วิธีใช้อย่างแม่นยำเท่านั้น มีพลังในตัวคุณที่ทรงพลังกว่าพรสวรรค์ มีค่ามากกว่าการศึกษา มีอำนาจมากกว่าโชคชะตา พลังนั้นคือความเพียรพยายามที่นำทาง ไม่ใช่ความเพียรพยายามอย่างใด ความเพียรพยายามอย่างชาญฉลาด ขับเคลื่อนด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจน คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ในขณะที่ความสำเร็จกำลังจะมาถึง พวกเขาหยุดขุดเมื่ออยู่ห่างจากทองคำเพียงไม่กี่เซนติเมตร สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพวกเขาเข้าใจผิดว่า ความเพียรพยายามคือความดื้อรั้น ความเพียรพยายามคือการดำเนินการต่อเมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ความดื้อรั้นคือการดำเนินการต่อเมื่อคุณควรเปลี่ยนทิศทาง ข้าพเจ้าได้เห็นสิ่งนี้มานับครั้งไม่ถ้วน ผู้ชายที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถ แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่มีความเพียรพยายาม และคนอื่น ๆ ที่สำเร็จไม่ใช่เพราะพวกเขาฉลาดกว่า แต่เป็นเพราะพวกเขาปฏิเสธที่จะยอมแพ้เมื่อสิ่งต่าง ๆ ยากลำบาก
การศึกษาจากสถาบันวิจัยสแตนฟอร์ดเผยแพร่ว่า 90%ของผู้คนล้มเลิกเป้าหมายภายใน 90 วันแรก มีเพียง 10%เท่านั้นที่ยังคงดำเนินต่อไป หลังจากช่วงเวลานี้ และ 10%เหล่านี้คือผู้ที่พิชิต 90%ของผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ ความเพียรพยายามไม่ใช่เพียงการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ มันคือความสามารถในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์คุณเมื่อคุณเผชิญกับอุปสรรค แต่ทำอย่างมีวินัยและใช้ไปในทิศทางเดิม การปรับวิธีการโดยรักษาสภาพวัตถุประสงค์ให้คงที่ มันเหมือนกับแม่น้ำที่พบหินในทางเดิน มันไม่หยุด มันอ้อม แต่มันไม่เคยหยุดไหลไปสู่มหาสมุทร ข้าพเจ้าระลึกถึงการสนทนากับแอนดรูว์ คาร์เนกี เขาบอกข้าพเจ้าว่าเขาได้ล้มเหลวในการประกอบการที่แตกต่างกัน 17 แห่งก่อนที่จะพบหนทางสู่ความมั่งคั่งของเขา แต่ละความล้มเหลวได้รับการปฏิบัติ ไม่ใช่ในฐานะจุดจบ แต่เป็นการศึกษาที่มีค่า เขาบอกว่าทุกๆ ไม่ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใกล้ yes ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้า ความเพียรพยายามจะต้องได้รับการบำรุงเลี้ยงทุกวัน ไม่ใช่ด้วยแรงจูงใจผิวเผิน แต่ด้วยความเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้ง คุณต้องรู้ไม่ใช่แค่หวัง ว่าสิ่งที่คุณกำลังมองหานั้นเป็นไปได้ และคุณต้องเต็มใจที่จะจ่ายราคาที่ความสำเร็จต้องการ แต่มีความเพียรพยายามประเภทหนึ่งที่ทำลายล้าง ความเพียรพยายามที่ตาบอด ข้าพเจ้ารู้จักผู้ชายที่ยังคงดำเนินธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จมาเป็นเวลาหลายปี ความสัมพันธ์ที่ทำลายล้างเขา กลยุทธ์ที่ถูกกำหนดให้ล้มเหลว พวกเขาเข้าใจผิดว่าความดื้อรั้นคือความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามอย่างชาญฉลาดต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่าง วัตถุประสงค์ที่ชัดเจน แผนที่ที่ยืดหยุ่น และความสามารถในการเรียนรู้จากผลลัพธ์ เมื่อคุณมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน คุณสามารถประเมินได้ว่าคุณกำลังเข้าใกล้หรือออกห่างจากมัน เมื่อคุณมีแผนที่ที่ยืดหยุ่น คุณสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้โดยไม่ละทิ้งวัตถุประสงค์ เมื่อคุณเรียนรู้จากผลลัพธ์ แต่ละความล้มเหลวจะกลายเป็นข้อมูลที่มีค่า ข้าพเจ้ารู้จักนักประดิษฐ์หนุ่มคนหนึ่งที่ใช้เวลา 3 ปี ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีใครต้องการซื้อ เขาสามารถยอมแพ้ได้ แต่เขายังคงดำเนินต่อไป แต่เปลี่ยนวิธีการ เขาศึกษาตลาดสนทนากับลูกค้าเป้าหมาย ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเขา ในปีที่ 4 เขาได้สร้างสิ่งที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งทำให้เขามีรายได้หลายล้าน ความแตกต่างระหว่างเขาและผู้ที่ยอมแพ้คือเขาเข้าใจว่า ความเพียรพยายามไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ โดยหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน หมายถึงการรักษาสภาพวัตถุประสงค์ให้คงที่ ในขณะที่ปรับกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่า ผู้คนที่เพียรพยายามอย่างชาญฉลาด มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จทางการเงิน มากกว่าผู้ที่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเริ่มต้นถึง 100% พวกเขาไม่ได้มีปัญหาน้อยกว่า แต่พวกเขามีทางออกมากกว่า ความเพียรพยายามยังเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ คุณต้องมองตัวเองว่าเป็นคนที่ยอมแพ้ ไม่ใช่เพราะดื้อรั้น แต่เป็นเพราะมุ่งมั่นที่จะเติบโต ทุกครั้งที่คุณเพียรพยายามผ่านความยากลำบาก คุณจะเสริมร่างอัตลักษณ์นั้น ทุกครั้งที่คุณยอมแพ้อย่างง่ายดาย คุณจะทำให้มันอ่อนแอลง พัฒนานิสัยในการทบทวนเป้าหมายของคุณทุกวัน ถามตัวเองว่า ข้าพเจ้ากำลังเพียรพยายามไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ ถ้าใช่จงทำต่อไป หากไม่ใช่จงปรับทิศทาง แต่จงอย่าละทิ้งวัตถุประสงค์ จงจำไว้ว่า ความเพียรพยายามอย่างชาญฉลาด คือความแตกต่างระหว่างผู้ที่ฝันและผู้ที่ทำ จิตใต้สำนึกของคุณเปรียบเสมือนสวน มันยอมรับเมล็ดพันธุ์ใดคุณปลูก โดยไม่ตั้งคำถามว่าดีหรือไม่ดี หากคุณปลูกความคิดของข้อจำกัด มันจะสร้างข้อจำกัด หากคุณปลูกความคิดของความอุดมสมบูรณ์ มันจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ แต่ปัญหาก็คือ คนส่วนใหญ่ได้รับการโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กให้คิดถึงความขาดแคลน เงินไม่ได้งอกออกมาจากต้นไม้ คนรวยเอาเปรียบคนอื่นเท่านั้น เราไม่ใช่คนมีเงิน ความเชื่อเหล่านี้กลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่บ่อนทำลายความพยายามใดในการก้าวหน้าทางการเงิน ข้าพเจ้ารู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่ได้รับค่าจ้างดี แต่จบเดือนโดยไม่มีเงินเสมอ ไม่ว่าเขาจะได้รับเท่าไหร่ เขาก็หาทางใช้มันให้หมด จิตใต้สำนึกของเขาถูกตั้งโปรแกรมให้ปฏิเสธความอุดมสมบูรณ์ เขารู้สึกผิดที่มีเงิน ดังนั้นเขาจึงกำจัดมันโดยไม่รู้ตัว งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนแสดงให้เห็นว่า 80%ของผู้คนรักษารูปแบบทางการเงินเดียวกันกับพ่อแม่ของตนเอง ไม่ว่าพวกเขาจะได้รับการศึกษาหรือโอกาสมากเพียงใด นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้สืบทอดเพียงยีน แต่ยังรวมถึงการตั้งโปรแกรมทางจิตวิญญาณด้วย ข่าวดีก็คือ คุณสามารถตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณใหม่ได้ เช่นเดียวกับที่คุณเรียนรู้ที่จะเดิน พูด ขับรถ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะคิดอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่สิ่งนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างมีสติ และการทำซ้ำอย่างมีวินัย เริ่มต้นด้วยการสังเกตความคิดอัตโนมัติของคุณเกี่ยวกับเงิน เมื่อคุณเห็นผู้ที่เจริญรุ่งเรือง ปฏิกิริยาแรกของคุณคืออะไร
ความชื่นชม หรือความขุ่นเคือง เมื่อคุณคิดถึงการได้รับมากขึ้น คุณรู้สึกตื่นเต้น หรือรู้สึกผิด ปฏิกิริยาเหล่านี้เผยให้เห็นการตั้งโปรแกรมปัจจุบันของคุณ เป็นเวลาหลายปีที่ข้าพเจ้าทำงานอย่างตั้งใจเพื่อล้างจิตใจของข้าพเจ้าจากความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับความมั่งคั่ง ข้าพเจ้าแทนที่ความคิดของความขาดแคลน ด้วยความคิดของความอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่ผ่านคำยืนยันที่ว่างเปล่า แต่ผ่านหลักฐานที่แท้จริงว่าความอุดมสมบูรณ์เป็นไปได้ และพร้อมสำหรับผู้ที่เตรียมพร้อมสำหรับมัน ผลลัพธ์ที่ได้คือการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่สถานการณ์ทางการเงินของข้าพเจ้าเท่านั้นที่เปลี่ยนไป
แต่ยังรวมถึงพลังงาน ความมั่นใจ ความสามารถในการมองเห็นโอกาสของข้าพเจ้าด้วย เมื่อคุณตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณให้มีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่ที่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง แต่การตั้งโปรแกรมทางจิตใจเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ไม่ได้หมายถึงแค่คิดถึงเงิน มันหมายถึงการพัฒนาความคิดของการเติบโตในทุกด้านของชีวิต มันหมายถึงการมองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นมองเห็นปัญหา มันหมายถึงการเชื่อว่ามีวิธีที่จะปรับปรุง เติบโต ขยายตัวเสมอ การศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์แสดงให้เห็นว่า ผู้คนที่มีความคิดที่อุดมสมบูรณ์ มีกิจกรรมทางสมองมากกว่าคนอื่น ๆ ถึง 500%ในบริเวณที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหา พวกเขามองเห็นความเป็นไปได้มากกว่า เพราะจิตใจของพวกเขาถูกตั้งโปรแกรมให้ค้นหามัน ข้าพเจ้ารู้จักหญิงคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนธุรกิจในบ้านขนาดเล็ก ให้เป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลายล้าน เมื่อข้าพเจ้าถามว่าเธอทำได้อย่างไร เธอตอบว่าข้าพเจ้า เปลี่ยนคำถามที่ข้าพเจ้าถามตัวเอง แทนที่จะถามว่าทำไมมันถึงไม่สำเร็จ ข้าพเจ้าเริ่มถามว่า ข้าพเจ้าจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไร การเปลี่ยนมุมมองที่เรียบง่ายนี้เปิดโลกแห่งความเป็นไปได้ การตั้งโปรแกรมทางจิตใจเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ยังเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณกับความล้มเหลวด้วย ผู้คนที่ถูกตั้งโปรแกรมให้ขาดแคลนมองว่าความล้มเหลวเป็นหลักฐานที่พวกเขาไม่มีความสามารถ ผู้คนที่ถูกตั้งโปรแกรมให้มีความอุดมสมบูรณ์ มองว่าความล้มเหลวเป็นข้อมูลที่มีค่าที่ทำให้พวกเขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น พัฒนานิสัยในการป้อนตัวอย่างของความอุดมสมบูรณ์ให้กับจิตใจของคุณ อ่านชีวประวัติของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ศึกษาธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง ล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่คิดในแง่ของความเป็นไปได้ ไม่ใช่ข้อจำกัด จิตใจของคุณดูดซับข้อมูลจากสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณกำลังดูดซับข้อมูลที่ถูกต้อง จงจำไว้ว่า การตั้งโปรแกรมจิตใจปัจจุบันของคุณไม่ได้ถาวร มันเป็นผลมาจากการปรับสภาพมานานหลายปี แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ผ่านการฝึกฝนอย่างมีสติ และการทำซ้ำอย่างมีระเบียบวินัย ทุกความคิดที่อุดมสมบูรณ์ที่คุณปลูกฝังคือเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกในสวนของจิตใจของคุณ เมื่อเวลาผ่านไปและการดูแลเอาใจใส่ เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตและสร้างการเก็บเกี่ยวแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณ สิ่งที่ข้าพเจ้าเพิ่งแชร์กับคุณนั้น ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นความจริงที่ได้รับการทดสอบมาหลายทศวรรษของการสังเกต และการนำไปใช้ พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไม่ได้อยู่ในที่ห่างไกล มันอยู่ในตัวคุณ รอเพียงการตัดสินใจของคุณที่จะปลุกมัน คุณสามารถใช้ชีวิตต่อไปอย่างที่คุณเป็น โดยหวังว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยตนเอง หรือคุณสามารถยอมรับว่าคุณเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวต่อการเปลี่ยนแปลงของคุณ คุณสามารถเริ่มต้นได้ในวันนี้เพื่อฝึกฝนจิตใจของคุณ รับผิดชอบอย่างเต็มที่ เพียรพยายามอย่างชาญฉลาด และตั้งโปรแกรมความคิดของคุณให้มีความอุดมสมบูรณ์ ทางเลือกเป็นของคุณ
แต่จงจำไว้ว่า ทุกวันที่ผ่านไปโดยไม่มีการกระทำคือวันน้อยลงในการสร้างชีวิตที่คุณสมควรได้รับ เวลาไม่รอใคร แต่ให้รางวัลมากมายแก่ผู้ที่ลงมือทำด้วยจุดประสงค์ คลิกที่วิดีโอที่ปรากฏบนหน้าจอของคุณตอนนี้ ที่นั่นคุณจะค้นพบขั้นตอนสำคัญต่อไปในการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณ ทุกความรู้ที่คุณได้รับ คือเครื่องมืออีกชิ้นในกล่องเครื่องมือส่วนตัวของคุณ และยิ่งคุณเชี่ยวชาญเครื่องมือมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นในการหล่อหลอมความเป็นจริงของคุณเอง ดำเนินการต่อกับข้าพเจ้าในการเดินทางครั้งนี้ ร่วมกัน เราจะสร้างเวอร์ชั่นที่ทรงพลังที่สุดของสิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ ข้าพเจ้าจะรอคุณอยู่ในวิดีโอถัดไป